โรงเรียนบ้านนาทรายนาม่วง ตั้งอยู่ที่ 112 หมู่ 7 ตำบลนาบัว อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 เปิดทำการสอน 2 ระดับคือ 1. ระดับก่อนประถมศึกษา 2. ระดับประถมศึกษา ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนทั้งหมด 97 คน แบ่งเป็นระดับอนุบาล 27 คน ระดับประถมศึกษา 70 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน แบ่งเป็นข้าราชการครู 4 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูจิตอาสา 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ผู้อำนวยการสถานศึกษาคือ นางสาวเบญญาภา พันศิริ
วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านนาทรายนาม่วง โรงเรียนบ้านนาทรายนาม่วง เป็นองค์กรพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีสุขภาพดี เทคโนโลยีก้าวหน้า ครู ผู้ปกครองและชุมชนร่วมพัฒนา มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา
การดำเนินงานในปีการศึกษา 2563 ด้านผู้เรียน ระดับปฐมวัย ได้รับการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสติปัญญา ส่งเสริมการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา กล้าแสดงออก พัฒนาและส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะด้านวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้น เหมาะสมกับวัย นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตามวัย ระดับประถมศึกษา ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา รวมถึงความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ และมีสุขภาวะร่างกายและสังคม ความภูมิใจในท้องถิ่น มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพที่สุจริต ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามต้องการ และสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ส่งเสริมการมีชีวิตสาธารณะ และมีสมรรถนะที่จำเป็นในปัจจุบัน ด้านครู ระดับปฐมวัย ครูจัดประสบการณ์ให้กับผู้เรียนได้อย่างสมดุลครบทั้ง 4 ด้าน มีการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่านการเล่นเป็นรายบุคคล โดยครูสามารถรู้จักเด็กเป็นรายบุคคล และติดตามผลอย่างเป็นระบบ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างเต็มที่ ระดับประถมศึกษา มุ่งเน้นการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนตรงตามหลักสูตรและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ครบทุกกลุ่มสาระ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง บูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ตามความเหมาะสม เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียน การคิด การแสดงออก มีการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล บริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีการวัดและประเมินผล ติดตาม ตรวจสอบ อย่างเป็นระบบ นำรูปแบบกระบวนการ PLC มาแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสในการเพิ่มทักษะการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้น ตามขีดความสามารถ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านนาทรายนาม่วง มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โดยนำวิสัยทัศน์ พันธกิจ และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการใช้การบริหารงานเชิงระบบ PDCA มาเป็นหลักในการบริหารงาน มีการบริหารด้านงบประมาณ และอัตรากำลังได้อย่างเหมาะสม เต็มตามศักยภาพ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนิเทศภายใน ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา มีการตรวจสอบประเมินผล และปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากร เพื่อให้มีกำลังใจในการปฏิบัติงาน พัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ต่อไป